นิทานธรรมะ กรรมดีเปลี่ยนชีวิต อานิสงส์ของการทำความดี คนเราจะทุกข์แค่ไหน ก็อย่าเลิกทำดี ทำดีสะสมไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตมันจะเปลี่ยนเอง ต้น เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี เติบโตในชุมชนแออัดกลางกรุงเทพมหานคร ครอบครัวยากจน พ่อแม่แยกทางกัน ตั้งแต่เขายังเรียนมัธยม ต้นต้องทำงานพิเศษตั้งแต่ม.ต้น ส่งตัวเองเรียนจบปวส ด้วยหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น แต่เมื่อเรียนจบความจริงกลับโหดร้ายยิ่งกว่า เขาสมัครงานเกือบร้อยที่ ไม่มีใครรับ บางก็ว่าประสบการณ์น้อย บางก็บอกบุคลิกไม่ดี ต้นเริ่มท้อ ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย กินเหล้ากับเพื่อนฝูง กดโทรศัพท์ทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจนวันหนึ่ง เขาเดินผ่านวัดเล็กๆ ที่มีพระรูปหนึ่ง ยืนตากแดดแจกอาหารกล่องให้คนไร้บ้าน ต้นแวะดูเฉยๆ แต่สิ่งที่พระพูดทำให้เขาสะดุดใจ คนเราจะทุกข์แค่ไหน ก็อย่าเลิกทำดี ทำดีสะสมไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตมันจะเปลี่ยนเอง วันต่อมา ต้นตื่นเช้าไปวัด และขอช่วยหลวงพี่ทำงาน เขาทำตั้งแต่กวาดลานวัด จัดของ ตักอาหารให้คนเร่ร่อน ทุกวัน หลังจากนั้นเขาก็ไปวัดเป็นประจำ ทั้งๆที่ยังไม่มีเงิน ไม่มีงาน หลวงพี่มักสอนธรรมะง่ายๆ ที่ทำให้ต้นเริ่มเข้าใจชีวิต เช่น อย่าเอาชีวิตไปเทียบกับคนอื่น ทำดีไม่ต้องให้ใครเห็น แต่อย่าเลิกทำดี ความดีอาจไม่เห็นผลทันที แต่เห็นผลแน่นอน ในช่วงเวลาเพียงสามเดือน ต้นเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เขาเลิกเหล้า หัดนั่งสมาธิทุกคืน เริ่มช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ใครขอแรงเขาก็ไปช่วย ไม่คิดเงินเลย วันหนึ่ง เจ้าของร้านอาหารที่อยู่ไม่ไกลจากวัด สังเกตเห็นต้นมาช่วยงานวัดทุกวัน จึงชวนมาทำงานเป็นผู้ช่วยในครัว ต้นตั้งใจเรียนรู้งาน จนสามารถขึ้นมาเป็นผู้จัดการร้านได้ในเวลาไม่นาน ไม่นานนัก ต้นได้เจอเพื่อนเก่าในชุมชน ที่แปลกใจว่าเขาดูเปลี่ยนไป จากเดิมอย่างมาก เพื่อนถาม ชีวิตดีขึ้นได้ยังไงวะ ต้นตอบ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเพื่อน แค่พยายามทำดีในทุกๆวัน แล้วไม่ยอมกลับเป็นคนเดิม เมื่อมีเงินเดือนมั่นคง ต้นยังไม่ลืมรากเหง้าของตน เขานำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้เด็กในชุมชน สร้างทุนการศึกษาเล็กๆ ให้เด็กที่ไม่มีพ่อแม่ เขากลายเป็นต้นแบบให้คนรุ่นใหม่ที่เริ่มหันกลับมาทำดีตาม ต่อมาต้นเปิดเพจชื่อ ชีวิตดีเพราะทำดี แชร์เรื่องราวของตนอย่างซื่อตรง ไม่แต่งเติม มีผู้ติดตามมากขึ้นทุกวัน เพราะคนรู้สึกถึงความจริงใจในเรื่องราวที่เขาได้ทำ แม้ต้นไม่ได้ร่ำรวยแบบมหาเศรษฐี แต่เขากลับมีความสุขมาก มีครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น มีคนรักที่เห็นคุณค่า และมีใจที่สงบมั่นคงในชีวิต ผมไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยครับ แค่ไม่ยอมแพ้ ไม่เลิกทำดี แล้วความดีก็ตอบแทนเอง ข้อคิดดีจากเรื่องนี้ การทำดีในชีวิตไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็คือการสร้างบุญ และอานิสงส์ที่จะส่งผลในอนาคต แม้ว่าในบางครั้งอาจรู้สึกเหมือนว่าการทำดีไม่มีผล แต่ความดีที่เราทำจะไม่สูญเปล่า การช่วยเหลือผู้อื่น การให้ทาน และการรักษาศีล จะช่วยให้ชีวิตเรามีความสุขและมั่นคงในทางที่ดีเสมอ สาธุ สาธุ สาธุ